สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมมีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันครับ เป็นรุ่น Toyota Hilux Sport Rider นะครับ รุ่นนี้ได้เป็นเครื่อง สามพัน แล้วนะครับ เป็นรุ่นตัวท็อปครับ เกียร์ธรรมดา เป็นรถคลาสสิก เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ครับ อยู่ค่าย Toyota ครับ คันนี้เป็น สปอร์ตไรเดอร์ รถ พี พี วี ครับ รถเจ็ดที่นั่ง ก็อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ คันนี้นะครับ ราคาค่าตัว หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรุ่น Toyota Hilux Sport Rider ครับ คันนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ เป็นดีเซล ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ เฟืองท้ายเป็น limited แล้วนะครับ limited ก็คือเป็นการใช้แรงเหวี่ยงนะครับของตัวเฟืองท้ายคู่หลังนะครับ เมื่อเกิดแรงเหวี่ยงนะฮะทำให้ limited slip ทำงาน เฟืองจะล็อกเข้าด้วยกัน ล้อคู่หลังจะหมุนไปพร้อมกัน จะไม่มีใครติดหล่มนะฮะ
ไอ้ดูหมุนนั่งหมุนร้อนหมุนร้อนนั่นค่อยเห็นนี่ ไปถ่ายเลย โฟนะครับ รุ่นเก่า limited เออ ถ้าอิสระจะตรงข้ามนะครับ อันนี้ limited ครับ โอเค
นี่คือ Limited Slip ขับเคลื่อนสี่ล้อรุ่นอื่นก็มีเหมือนกันอ่าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนกัน แต่ Limited ไม่มี ถ้าเป็น Limit เป็นสี่ล้อทั่วไปก็ คู่หลังติดหล่ม คู่นั้นก็ยังหมุนอยู่ เท่ากับว่าเพื่อนฝั่งนี้ติด เพื่อนฝั่งนั้นยังไปต่อ เท่ากับว่าเพื่อนไม่ได้ช่วยกัน แต่คำว่า Limited Slip ก็คือเพื่อนจะช่วยกัน จะไม่มีล้อใดล้อหนึ่งที่ติดหล่มเลย มันจะหมุนไปพร้อมกัน ถ้าจะติดหล่มเนี่ย มันก็ต้องหมุนเหมือนกันเหมือนเดิม หมุนแต่ไปไม่ได้ครับ นี่ครับ นี่คือ Limited Slip จะช่วยให้ระยะทางในการลุยออฟโรดเนี่ยนะครับ มันง่ายขึ้น นี่คือ Limited Slip ครับ ก็มีเข้ามาให้แล้วในรุ่น Hilux Sport Rider ปัจจุบันค่าย Toyota ในรถกระบะนะครับ Limited Slip ก็มีเหมือนกัน แต่จะเป็น Auto Limited Slip ก็จะทำงานให้ทันทีนะครับ อ่า ก็ในสไปเดอร์ค่ายนี้ก็มีเหมือนกันรถใหม่เนี่ยล้านกว่า ตอนนี้เหลือ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่คือรอบคันตัวรถครับ กับราคาค่าตัวนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เป็นอย่างไรกันบ้าง นี่คือรอบคันตัวรถ สีสันรถผมเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย รถพร้อมใช้งาน เดี๋ยวมารับชมในเรื่องของอ่าตัวยางกันครับ ที่ผมอยากจะแนะนำให้นะครับ ยางตัวนี้ผมจัดเป็นยาง mud terrain ให้ ยาง mud terrain ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการตะกุยออฟโรดอันดับหนึ่งเลยนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นยางดีสโตนปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ นี่ผมจัดยางตัวนี้ให้ หนึ่งหมื่น ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ รวมติดตั้งถ่วงล้อให้เรียบร้อยทั้งสี่เส้นเลยนะครับ แม็กก็จะเป็นแม็กของ Toyota Sport Rider ของเดิมเลยนะครับ เนี่ยก็จับคู่กับยางดีสโตนนะครับผม สองสามห้าเจ็ดห้า อาร์ สิบห้า ในเรื่องของตัวปียางครับ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สัปดาห์ที่สอง ปี สองพันยี่สิบสี่ ยางรถปีนี้เลย เราก็ตอนนี้ก็ปัจจุบันอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมสัปดาห์ที่สอง ผลิตเดือนมกรานะครับ ดอกยางจะดูว่าหนาๆเลยนะครับ ดอกยางเห็นชัดเจนนะครับ แก้มยางสวย หน้ายางสวยนะครับ เหมือนท่านได้ของใหม่ครับนะครับ นี่ครับ นี่ครับ รถยางใช้แค่เดือนเดียวนะครับ ก็เบิกมาใหม่เลยนะครับ สีสันรถสวยนะครับ กระจกไม่มีริ้วรอยอะไร โครเมียมสวยชัดเจน รถติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ ก็ด้านหน้า สี่สิบ ด้านข้างจะเป็น หกสิบ นะครับ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบครับ ยางก็ เบิกใหม่ให้นะครับ นี่ยางดีสโตน mud terrain ไว้สำหรับตะกุยออฟโรดนะครับ ยางก็สภาพยางใหม่ ใช้อาจจะมีเสียงดังเข้ามาอยู่ประมาณ เก้าสิบ ความเร็วอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ นะครับ จะมีเสียงดังเข้ามานะครับ แต่ถ้ากระจกขึ้นก็ไม่ได้มีความรู้สึกเลย เพราะว่ายางยังใหม่อยู่นะครับ รุ่น เอส อาร์ ไฟว์ Limited นะครับ โฟร์ wheel ขับ สี่ ยางอะไหล่ติดให้ครบก็จะเป็นแม็กของเดิมเลยนะครับ ตัวที่มองด้านหลังก็จะเห็นชัดเจนสามารถปรับได้นะครับ อย่างนี้นะครับ อ่า นะครับ ไฟท้ายดวงที่สามนะครับ เป็นพวกอ่าสปอยเลอร์นะครับ แหลกหลังคาตัวนี้ก็ของเดิมเลยนะครับ ก็จะเป็นสีนี้เลย แหลกของสปอร์ตไรเดอร์นะครับ คิ้วกันศาสตร์นะครับ กันนะครับ เวลาต้องการเปิดกระจกต้องการลมหน่อย ตัวนี้ผมก็เอามือเข้าไปได้เพราะว่าเปิดกระจกไว้ ก็ตัวนี้จะมีกันฝนให้ก็ติดให้เรียบร้อยนะครับผมนะนะครับ ดูสวยงามครับ อะไรไม่ดีจัดการให้เรียบร้อย ส่วนในเรื่องของมาไดข้างนะครับ ก็เป็นของเดิมติดรถมันเลยนะครับ ผมไม่ได้มีการดัดแปลงอะไรนะครับ มาดูในเรื่องของตัวถัดตามชายล่างนะครับ ในเรื่องของช่วงล่างกัน นะครับ ระบบเพลาขับเห็นชัดเจนนะครับ นี่คือระบบเพลาขับเคลื่อน คู่หน้านะครับนี่คือคู่หน้าครับ ท่านจะเห็นเพลาขับนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นเหมือนกัน อีกฝั่งหนึ่งครับ นี่คือเพลาขับครับ เห็นชัดเจนนะครับ นี่ครับ ก่อนที่จะมาสวยงามอย่างนี้ผมก็เอาไปลุยแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่ายังไงนะครับ เอาไปลุยให้เรียบร้อยนะครับ ลองระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ หักซ้ายขวาสุด แล้วก็ซุ้มเนี่ยไม่ติดแน่นอน เพราะว่ายางมันยางเล็กครับ สองสามห้า นะครับ เวลาหักไปท่านดูครับ เหลือเฟือเห็นชัดเจนเลยนะครับ อ่า นะครับ หมายเลขชัดซีครับ เห็นชัดเจนนะครับ กล้องไม่โฟกัส อ่านี่ครับหมายเลขแชสซีเห็นชัดเจนครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวมารับชมด้านในกันดีกว่านะครับมาดูรอบคันตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เปิดมาดูครับ มาดูที่แผงประตูฝั่งทางคนขับครับ นี่ครับ มีสีลอกนะครับตามการใช้งานนะครับเดี๋ยวจะให้ดูโดยรวมตัวรถเดี๋ยวจะให้วิดีโอสไลด์ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับรถใหม่ล้านกว่า กระจกไฟฟ้าแน่นอนครับได้ทุกบานออโต้ฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกนะครับก็จะเป็นการคุมตรงนี้เนี่ยนะครับทั้งบานเลยนะครับไม่ใช่แค่ฝั่งคนขับนะครับผู้โดยสารก็ได้เหมือนกันจะควบคุมไปหมดครับอันนี้คือเซ็นทรัลล็อกนะครับการล็อกกระจกไม่ให้ผู้โดยสารคนอื่นเปิดหรือเด็กน้อยที่นั่งมาด้วยเนี่ยหรือว่าลูกของท่านนะครับกดล็อกไว้เด็กน้อยก็จะเปิดไม่ได้ทั้งเราและ ทางผู้โดยสารนะครับ นะครับตัวนี้ก็มีเข้ามาให้แล้วนะครับอีกปุ่มหนึ่งตัวนี้เป็นกระจก ปรับไฟฟ้าก็คือกระจกมองข้างตัวนี้จะปรับเป็นแบบไฟฟ้านะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูกุญแจเป็นแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไป นะครับเปิดอันนี้ไว้ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูมุมนี้ เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับเอามี R ซ้ายขวาเอา R ดีกว่าฝั่งทางขวาดูทางนี้ชัดเจนดี เลื่อนไป เห็นไหมครับกระจกปรับ เห็นไหมครับกระจกปรับกระจกปรับนะ ครับนี่คือเป็นการควบคุม นี่เข้าออกได้เลยอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการปรับเป็นแบบไฟฟ้านะครับผมรุ่นนี้เรื่องของปลอดภัยครับก็จะมีในเรื่องของตัว Airbag มีเข้ามาให้นะครับนี่มี Airbag ให้ความปลอดภัยฝั่งคนขับแค่คนเดียวนะครับ เพราะว่าสมัยนั้นเทคโนโลยียังไม่พัฒนามากขึ้นแต่ว่าก็ประมาณนี้ครับรถประมาณนี้ขับอยู่ประมาณร้อยหนึ่งร้อยยี่นะครับผมไม่เกินนี้นะครับเป็นรถไว้สำหรับลุยนะครับตัว ห้า แอล ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ดีเซลก็ไว้สำหรับการลุยที่ว่าช่วงตอนต้นๆเนี่ยเขาจะเอาเล่น ห้า แอล นะครับหรือถ้าเกิดขับทางไกลไม่ลุยอะไรขนาดนั้น ก็เป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี แต่ว่าความทนก็จะสู้ ห้า แอล ไม่ได้แล้วแต่ว่าท่านเนี่ยจะใช้หน้างานแบบไหนนะครับผมตัวนี้แอร์นะครับเย็นฉ่ำแน่นอนปรับอุณหภูมิได้เทปวิทยุของ Toyota เดิมเลยนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้ก็จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อมี โฟร์ High โฟร์ Low นะครับแล้วก็มีที่วางของได้เยอะเลยนะครับตรงนี้นะครับในเรื่องของชั้นวางแก้วน้ำนะครับตรงนี้มีให้ตรงนี้นะครับวางตรงนี้ได้เลย นะครับ นะนะครับ ก็ ประมาณนี้เบรกมือก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ข้างๆก็ยังคงรูปลักษณ์ของ สปอร์ตไรเด้อ ของเดิมนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน โล เลขไมล์แท้นะครับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน โลนะครับตามคอนโซลก็สวยดูดีครับไม่มีแตกไม่มีร้าวชำรุดใดๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการเปิดแอร์ด้านหลังนะครับจะเป็นแอร์ตอนที่สามนะครับปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ นะครับ ท่านเห็นนะครับเดี๋ยวปรับให้ดูครับเห็นด้านหลังไหมครับ ปรับอยู่ครับ อ่านะครับอ่าเห็นแล้วนะ เดี๋ยวปรับให้ดูครับ ป๊าป๊าอย่างนี้เลยนะครับใช้งานได้ปกติครับในเรื่องของไฟฟ้าเช็คให้เรียบร้อยนะครับ เปิดฝากระโปรงหน้ารถอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเปิดฝาถังน้ำมันใกล้ๆกันเลยนะครับ อ่านะครับ กุญแจเดี๋ยวเอาไว้นี่นะครับ ทีนี้นะครับเรื่องมุมมองฝั่งทางคนขับเป็นประมาณนี้เดี๋ยวมาดูตามเบาะครับเบาะตัวนี้หุ้มมานะครับกันสกปรกเฉยๆเดิมๆมันไม่ขาด นะครับเดิมๆมันมันไม่ขาดนะครับเดิมๆไม่ขาด นะครับก็จะทำมาให้มันดูเรียบร้อยนะครับคุมไว้ให้ดีๆนะครับดูครับความสวยงามนะครับก็ ติดไว้นะครับให้รักษาคงสภาพไว้ให้นานนะครับเบาะไม่มีขาดชำรุดใดๆก็มีทำแค่คู่หน้าเดี๋ยวมาดูคู่หลังครับนะครับ นะครับดูบานหลังกัน นะครับ นี่บานหลังครับ นี่บานหลังสภาพสวยครับ รถตัวนี้อยู่จังหวัดขอนแก่นครับท่านใดสนใจอยากมารับชมรถตัวจริงมารับชมได้นะครับ รถอยู่จังหวัดขอนแก่นตำบลท่าพระแถวสี่แยกไฟแดงบ้านหนองบัวดีหมีนะครับ หรือยิง location มาใน Google Map ว่าบุญสมรถบ้านนะครับท่านก็จะเจอเลยเพดานด้านบนนะครับสภาพสวยนี่คือเพดานด้านบนของเดิมนะครับ เบาะตอนที่สามเห็นชัดเจนนะครับ นี่นะครับมีแอร์ด้านหลังให้ นี่ก็มีเหมือนกัน นะครับ อ่าในเรื่องของเบาะครับด้านหลังก็สภาพสวยเลยครับนะครับดูดีเลยเดี๋ยวมาดู นะ ด้านท้ายกันในกัวบานที่ห้า นะครับ เปิดตรงนี้ดึงเข้ามาปุ๊บแล้วก็ดันออกมาอย่างนี้ นะครับตัวห้ามก็จะอยู่ครบ ตัวนี้เป็นตัวห้าม ห้ามไม่ให้ ยางเนี่ยมันหลุดออกไปไหนไกลนะครับ ไว้อย่างนี้ นะครับ เป็นตัวล็อกครับง่ายๆครับตัวล็อกไว้ไม่ให้ เวลาอยู่ทางลาดชันมันเอียงมาทางหาเราเอียงมาหาเราแล้วตัวนี้มันจะพับมาหาเราอันนี้ก็จะกันไว้ไม่ให้มันเอียงทับก็จะมีให้ติดรถของ สปอร์ตไรเด้อ นะครับ ก็ดีครับ ก็สมัยก่อนก็ยางอะไหล่ก็ติดไว้อย่างนี้คลาสสิกดีครับนะครับ เห็นชัดเจนครับโอ้โหนี่รถสปอร์ตไรเดอร์ เดี๋ยวมาเปิดบานโซนด้านท้ายดูกันนะครับนี่คือมุมมองด้านท้ายครับ ของ Toyota Sport Rider นะครับ ภายในถ้าไม่ชอบนะครับมากันสี่ท่านเอาตรงนี้ออกได้เลยเขาขันแค่เป็นน็อตมีมีแค่น็อตขันเฉยๆนะครับแล้วก็ขันน็อตออกได้เลยนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ ด้านท้ายครับอาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับอันนี้ก็ซักทำความสะอาดได้นะครับ แต่โดยรวมไม่มีแตกไม่มีร้าวรถไม่เคยชนครับเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนพวกนี้จะเป็นตะเข็บตามขอบของตัวรถนะครับด้านท้ายนะครับ นี่ครับพวกนี้ก็รูปทรง โครงสร้างเดิมโช้คเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับอันเดิมอันเดิมเนี่ยใช้ได้แต่ว่า ก็ด้วยความว่าอายุนานแล้วแล้วก็ดูแล้วว่าสภาพมันไม่ค่อยได้ก็เลยเปลี่ยนให้เลยนะครับท่านจะได้ใช้ยาวขึ้นอีกหลายปีเลยนะครับ สี่ห้า ปีมีแน่นอนนะครับก็อำนวยความสะดวกให้ครับ นี่ครับอันไหนที่จะแจ้งได้ก็จะจัดการให้นะครับผมนะครับ อ่านี่คือด้านท้ายครับโช้คอะไรต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับ ด้านท้ายนะครับ ตับอย่างนี้แล้วก็ดันเข้าไปได้เลย ปึ๊บอย่างนี้แน่นหนา นะครับแน่นหนา นะครับ อ่าด้านท้ายครับ นี่ครับแต่มาดูแผงประตูฝั่งทางผู้โดยสารนะครับด้านหลังกันนะครับก็คล้ายๆกันครับนี่ครับ สวยงามหมดเลยนะครับ มีการใช้งานมานะครับท่านใดสนใจรับสภาพไหวนะครับก็โทรสอบถามผมมาได้นะครับ นี่คือรถมือสองนะครับ อ่านะครับแต่รับประกันในเรื่องของความเดิมว่ารถไม่เคยชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ อ่า นี่ครับ นี่นะครับ แผงประตูสวยครับ ในเรื่องของการส่งครับผมมีส่งให้ ทั่วไทยครับขอให้อยู่ในเขตประเทศไทยเดี๋ยวนำส่งให้นะครับ มีคนสอบถามมาต่างชาติซื้อรถได้หรือเปล่านะครับต่างชาติสามารถซื้อได้นะครับมีใบ ตมนะครับยืนยันให้เจ้าที่เขายืนยันให้ก็ออกได้นะครับให้ยืนยันที่อยู่นะครับเขาจะทำที่อยู่ให้เรานะครับ เก๊ะใส่ของเอกสารต่างๆนะครับ นี่อยู่ครบเลยรถปีสี่สองนะครับ น้ำเงินเทาเครื่อง สามจุดศูนย์ ก็จะมีชี้แจงบอกให้แล้วก็หนังสือคู่มือการใช้งานเนี่ยของ Toyota Sport Rider ก็อยู่ครบเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะติดไว้ให้ด้านนี้เลย นะครับ นะครับนะ โอเคครับนี่คือมุมมองทุกบานเลยให้ดูกันแล้วในวันนี้นะครับนี่คือองค์ประกอบตัวรถครับที่ผมจะถ่ายให้ดูทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเดี๋ยวมารับชมภายในห้องเครื่องตัวสุดท้ายกันแล้วก็สตาร์ทฟังเสียงเครื่องเดี๋ยวผมจะพาไปลองในเรื่องของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อตอนขากลับด้วยนะครับว่าใช้งานได้แล้วก็ตอนหักซ้ายขวาเนี่ยไม่ติดซุ้มนะครับขับแล้วโอเคนะครับโอเคครับเดี๋ยวมา เปิดฝากระโปรงรับชมกัน นะครับ นี่ครับ เปิดดูกันครับ สปอร์ตไรเดอร์เครื่อง สามจุดศูนย์ คันนี้เป็นดีเซลครับ นี่ครับสภาพถือว่ายังดูแลดีมากๆนะครับ นี่คือฝากระโปรงครับฝากระโปรงยังได้ฝากระโปรงเดิมครับนี่ครับสติกเกอร์โตโยต้านะครับ อ่าสติกเกอร์เครื่องปรับอากาศไม่ใช่สติกเกอร์นะครับเป็นอักษรที่เขาปั๊มเข้ามาพวกนี้เนี่ยของจากโรงงานเท่านั้นนะครับที่จะทำได้นะครับก็จะอยู่ให้ครบเลยนะครับเม็ดอาร์คตามขอบของชายประตูไอชายอ่าขอบฝากระโปรงนะครับ ท่านก็จะเห็นนะครับชัดเจน นะครับ นะครับ นี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเพจนะครับเป็นเพจ ข้างๆก็เป็นมกนะครับ สติ๊กเกอร์เครื่องปรับอากาศนะครับมกนะครับคำเตือนนะครับพวกนี้ก็จะอยู่ครบนี่คือองค์ประกอบภายในตัวรถครับ นี่ครับ น็อตยึดแก้มไม่มีขยับเลยนะครับรถสวยเดิมน็อตไม่ขยับครับหมายเลขคันหน้าเห็นชัดเจนนะครับอาจจะมีคราบรอยผุหน่อยนะครับตามการใช้งานนะครับ นี่ครับ หมายเลขคันหน้าครับ นะครับตัวหนังสือสติ๊กเกอร์นะครับพวกนี้จะอยู่ครบเลยนะครับองค์ประกอบโดยรวมของธรรมชาติครับของตัวรถนะครับผมก็จะถ่ายให้ดูตามขอบประมาณนี้นะครับ อ่านี่คือองค์ประกอบตรงมุมขอบครับตอนนี้มาดูชายห้องเครื่องครับ เครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับเช็คให้เรียบร้อยอันไหนไม่ดีจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านเอาไปใช้งานได้เลยยางเปลี่ยนให้ใหม่อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านะครับ นะครับ อ่านะครับ รุ่นนี้มี เอ บี เอส ให้ครับ รถโฟร์ราคาล้านกว่าถ้าไม่มีก็ไม่ว่าไงแล้วนะครับ นะครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มครับเดี๋ยวพามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เครื่องไม่มีเคกนะครับ เครื่องดี เดี๋ยวพามาลองโฟร์ด้วย สตาร์ททีเดียวติดเลยไม่ต้องรออะไร ดังปกติครับ ไม่มีควันไม่มีไอครับ โอเค โอเค เสียงเครื่องเป็นประมาณนี้เปิดให้ดูนะครับเรื่องความดันต่างๆนะครับไม่มีควันไม่มีไอออกนะครับก็เดี๋ยวพามาระบบขับเคลื่อนสี่ล้อกันเลยนะครับ นะครับ ซื้อสวย เดี๋ยวพามาลองระบบขับสี่ล้อกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะปิดจบคลิปกันเลยนะครับ เบรกมือ นี่ครับ ระบบโฟเห็นชัดเจนนะครับระบบโฟระบบโฟ โอเคเดี๋ยวจะพาดูมุมนอกกัน ปึ๊บปึ๊บแป๊บนึงนะครับ ดูครับหักขวาสุดครับ ดูถอยหลังครับ นี่คือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อหักซ้ายขวาสุดไม่ดังไม่หอนเดี๋ยวผมปรับขาตั้งกล้องก่อนนะ รู้สึกมันจะยาวเกินไป นะครับเวลาเล่นแล้วมันจะลำบาก อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้า four low เลย โอเคเข้า four low แล้ว เข้าง่ายไหมเลยครับ four low เป็นไงครับ ดูนะครับหักขวาสุดมันจะมีเสียงกระตุก หักขวาสุดครับ นี่คือหักขวาสุด ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่าผมใส่ไมค์ลืมไป เดี๋ยวออกไปข้างนอกนะเดี๋ยวออกไปนอก ไป นี่คือโฟโลนะครับ โอเค เป็นประมาณนี้ระบบขับสีอะไรก็ขึ้นปกตินะครับเดี๋ยว มาจบรายละเอียดกันนะครับ ถึงเวลาที่เราต้องจากลากันแล้วนะครับผม Toyota Sport Rider เครื่อง สามจุดศูนย์ ห้า แอล เป็นเฟืองท้าย Limited Slip แล้วราคาค่าตัว หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นะก็ราคานี้นะครับผมหนึ่งสามเก้าเดี๋ยวมีบริการส่งให้นะครับผมส่งฟรีห้าร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ ส่งฟรีนะครับห้าร้อยกิโลเมตรแรกถ้าเกิดเกินนี้ก็ขอคิดนะครับเริ่มตั้งแต่ห้าร้อยกิโลเมตรที่นั้นเลยนะครับ ประมาณนี้คุณผู้ชมครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยท่านใดสนใจคันนี้โทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอด้านบนนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมไลออนจากช่องรถมือสองขอนแก่นต้องขอตัวลานะลูกค้าที่นี่กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับท่านใดสนใจคันนี้สอบถามผมมาได้นะครับมีเบอร์นี้เบอร์เดียวเลยศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง สอง สาม สามนะครับผมไลออนจากช่องรถยนต์มือสองขอนแก่นต้องขอตัวลานะที่นี่กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ